ครับถ้าสสพัสรินจำได้เนาะนะครับในสภาชุดที่แล้วชุดที่ ยี่สิบห้า นะครับผมเองเป็นหนึ่งในคนที่ยกร่างนะครับแล้วก็ได้คุณพัสรินมาช่วยงานเนาะในคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนนะครับประเด็นที่เรามีการแก้ไขกฎหมายเนี่ยเนื่องจากว่าในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของเราเนี่ยนะครับมันจะเป็นการพูดถึงอำนาจหน้าที่บทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะถ้าคำที่เขาใช้กว้างๆแล้วก็มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่พูดว่าผู้ปกครองเนี่ยมีสิทธิ์ลงโทษบุตรนะครับทีนี้มันมีคำว่าตามสมควรนะครับไอ้คำว่าตามสมควรเนี่ยมันก็อยู่ที่คนแล้วเนาะนะครับว่าใครจะเห็นว่าอันไหนเรียกว่าสมควรนะครับแล้วก็ปรากฏว่าในสังคมไทยเนี่ยมันก็มีอยู่สักสองเรื่องด้วยกันที่ทำให้บางครั้งเนี่ยคำว่าตามสมควรเนี่ยมันอาจจะเกินสมควรหรือว่าเป็นการทำร้ายนะครับหรือละเมิดต่อสิทธิเด็กแล้วก็แน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อเด็กในระยะยาวนะครับเอ่อเรื่องแรกเลยก็คือว่าสังคมไทยเนี่ยมันมีมันมีสุภาษิตอยู่คำหนึ่งเนาะรักวัว
ให้ผูก
รักวัวให้ผูกนะครับ
แล้วรักลูกให้ตีเราได้เราการเกิดมาเราก็ได้เคยได้ยินคำนี้มาแล้วเหมือนกับว่าเป็นค่านิยมเป็นคติสอนใจเนาะว่าถ้าวันหนึ่งเรามีลูกเราก็ต้องทำตามคติค่านิยมของสิ่งนั้นๆ
โอ้โหแล้วคำนี้ก็ต่อเนื่องกันมาเลยนะครับก็ไปเจอคลิปหนึ่งนะครับมีคนที่ทำประเด็นเรื่องสิทธิเด็กเนาะแต่ว่าเป็นคนชาวต่างชาตินะครับเขาก็พูดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วประเทศไทยนี่แปลกเนาะถ้าคุณรักวัวนะครับจริงๆเนี่ยคุณต้องไม่กินนะครับแล้วก็ถ้ารักลูกจริงๆเนี่ยก็ไม่ควรจะตีนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่หนึ่งแล้วก็เรื่องที่สองที่เราเจอเนาะสถานการณ์ตอนที่เรายกร่างกฎหมายในสมัยที่แล้วนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาเสียดายว่าพิจารณาไม่ทันก็เลยต้องมายื่นใหม่เนี่ยก็คือว่าเราพบว่าการใช้ความรุนแรงเนาะต่อบุตรในบ้านเนี่ยมันรุนแรงขึ้นนะครับในอดีตมีเรื่องการตีอย่างเดียวแต่ตอนหลังมีเรื่องการทำร้ายนะครับเพราะว่าไม่สามารถจัดการได้บางครั้งเด็กๆก็มีอะไรนะครับซนบ้างดื้อบ้างไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนะครับแล้วก็เราพบว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องใหม่ๆที่เข้ามาที่เรียกว่าการด้อยค่าเนาะไอ้การด้อยค่าเนี่ยคุณการช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับมันเป็นอย่างไรบ้าง
การด้อยค่ามันไม่ใช่แบบพอมาด้อยปุ๊บหายไปปั๊บนะคะมันส่งผลต่อจิตใจอย่างยาวนานผ่านการกระทำทางวาจาผ่านประโยคที่ทำให้รู้สึกว่าผู้ได้รับนั้นน่ะเก็บเอาไว้พอเก็บเอาไว้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถเติบโตได้ในแบบที่เขาจะเป็นมันส่งผลต่อจิตใจยาวนานและส่งผลต่อสารเคมีในสมองผลงานวิจัยต่างๆมากมายค่ะสสณัฐวุฒิค่ะที่บอกมาว่าการตีทางร่างกายเองก็ตามหรือการได้รับ การกระทบทางจิตใจจากคำพูดจากการด้อยค่าเนี่ยมันส่งผลต่อความพฤติกรรมความรุนแรงส่งต่อออกไปด้วย
โอ้น่าสนใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเท่ากับว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นการแก้กฎหมายนะครับเพื่อจะมาบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าหยุดแล้วมันจะทำให้ไม่เกิดปรากฏการณ์ต่างๆแต่ท้ายที่สุดเราค้นพบเนาะว่าการลงโทษด้วยความรุนแรงการตีการด้อยค่าต่างๆเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเด็กในระยะยาวนะครับบางครั้งเนี่ยเวลาที่เกิดอาชญากรรมเนาะในผู้ใหญ่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราต้องทบทวนเหมือนกันว่าสมัยเด็กๆเขาเคยถูกใช้ความรุนแรงเนี่ยมาหรือไม่นะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเราแก้ไขกฎหมายนะครับก็คือเป็นการปักหมุดครับเป็นการแก้ไขในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าหกเจ็ดวงเล็บสองวงเล็บสองนะครับก็คือไม่ได้บอกว่าผู้ปกครองเนี่ยจะลงโทษบุตรไม่ได้นะครับแต่เรามาเปลี่ยนมามาเปลี่ยนใช้คำว่าการลงโทษบุตรนั้นเนี่ยนะครับหรือการว่ากล่าวอบรมสั่งสอนต่างๆเนี่ยต้องไม่ใช่การใช้ความรุนแรงนะต้องไม่เป็นการเฆี่ยนตีนะครับต้องไม่เป็นการด้อยค่าต้องไม่ทำให้เป็นการส่งผลกระทบต่อตัวเด็กในระยะยาวซึ่งผมเชื่อมั่นว่ามันก็จะมาพร้อมกับจริงๆการแก้กฎหมายเป็นเพียงแค่การวางหลักแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยแก้กฎหมายอย่างเดียวแก้ปัญหาไหมครับคุณการ
สองเออ ไม่ได้ค่ะต้องมากันทุกองคาพยพมากันทุกมิติจริงๆเราเราส่งต่อเรื่องกฎหมายเนี่ยเราเป็นผู้แทนราษฎรเนาะเราออกกฎหมายทำเรื่องกฎหมายเนี่ยให้เป็นเเหมือนกับว่าเป็นกรอบใช้ในสังคมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการส่งต่อสื่อสารกับสังคมด้วยความรู้ความเข้าใจว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของชีวิตใครไม่มีใครสามารถตีเด็กจากเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาหรือว่าในหน้าข่าวเนาะสสณัฐวุฒิว่าเรื่องดีตีเด็กจุดเด็กถูกตีจนเสียชีวิตนี่มันแบบส่งผลต่อคนเจ็บข่าวกระทบเอ่อส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะคะเรื่องความรุนแรงนี้มันทำได้ด้วยเหรอแล้ว หันกลับมามองว่าคติหรือว่าเอ่อคำประโยคที่ว่ารักบัวให้ผูกรักลูกแล้วให้ตีเนี่ยเอาจริงๆแล้วเรามาแงะดูแต่ละคำเนี่ยมันแสนสาหัสเหมือนกันนะ
ครับฉะนั้นการแก้กฎหมายเนี่ยไม่ได้ตอบทุกคำคำตอบนะครับแต่ว่าเป็นแค่การปักหมุดเนาะแล้วผมเชื่อมั่นว่าถ้าเราช่วยกันนะครับในการผลักดันเรื่องการแก้ไขกฎหมายนะครับด้วยการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยหรือไม่นะครับแล้วจริงๆเราคาดหวังว่าเวลาที่จะตอบว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยต่อการแก้ไขกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีข้อเสนอแนะอื่นๆที่ตามมาเพราะเราเชื่อมั่นว่ากรณีของการแก้กฎหมายเรื่องการประเทศนี้ไม่ตีเด็กเนาะเราใช้คำรณรงค์นะครับว่าเป็นการปักหมุดประเทศนี้ไม่ตีเด็กนะครับแต่มันก็จะตามมากับกรณีที่ต้องมีการรณรงค์ต้องมีการผลักดันนะครับต้องมีการทำความเข้าใจต่อสังคมว่าเวลาที่เด็กๆเกิดปัญหาหรือเด็กๆอาจจะกระทำความผิดบางอย่างซึ่งบางครั้งก็ไม่รู้นะว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยผิดหรือเปล่านะครับหรือบางครั้งเนี่ยมันทำไปเพราะความไม่รู้ด้วยความเป็นเด็กต่างๆเนี่ยจะมีวิธีการในเชิงบวกใช่ไหมครับที่เขาเรียกว่า positive discipline นะครับหรือวิธีการที่จะทำความเข้าใจนะครับปรับพฤติกรรมในเชิงบวกของเด็กอย่างไรซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยใหญ่เกินกำลังของสภาผู้แทนราษฎรของเรานะครับ
ค่ะ เออใช่ แน่นอนใช่ค่ะ
สิ่งที่สภาจะทำคือการปักหมุดการวางข้อกฎหมายการทำให้มีเวทีในการถกเถียงกันว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่เราจะแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ เป็นครั้งแรกๆในรอบเป็นเกือบ เจ็ดแปดสิบ ปีนะครับที่มีกฎหมายฉบับนี้มาแล้วก็ที่เหลือก็เป็นงานที่เราต้องทำร่วมกันครับเพื่อนำไปสู่เป้าหมายอะไรนะครับประเทศนี้
ไม่ตีเด็กเปลี่ยนการตีมาใช้เป็นการกอดเป็นใช้มาเป็นการพูดคุยนะคะใช้ความรักความดูแลพูดคุยซึ่งกันและกันจากการใช้การตี
ไม่ตีเด็กครับ
ดีกว่าค่ะ
ครับการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าหกเจ็ด วงเล็บสองนะครับเป็นการเปลี่ยนคำนิยามคำสำคัญนะครับเปลี่ยนจากการลงโทษว่าด้วยการว่ากล่าวอบรมสั่งสอนตามสมควรนะครับเราขออนุญาตที่จะตัดคำนี้ออกนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นว่ากรณีหนึ่งการลงโทษของผู้ปกครองนะครับถ้าเป็นการว่ากล่าวอบรมสั่งสอนนั้นยังทำได้แต่ต้องไม่เป็นการเฆี่ยนตีต้องไม่เป็นการทารุณกรรมไม่ว่าจะรูปแบบใดๆแล้วก็ต้องไม่เป็นการด้อยค่าซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยขณะนี้ทางสภากำลังเปิดรับฟังความคิดเห็นนะครับเข้าสู่เว็บไซต์แล้วก็ช่องทางต่างๆของรัฐสภานะครับก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องประชาชน
ด้อย ค่า เชิญชวนเลยค่ะ
คนที่สนใจพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยเนาะนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับที่จะมีส่วนในการช่วยกันดูแลสังคมแห่งนี้มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเห็นต่างแบบใดประการใด
ใช่ค่ะ มาลงชื่อกันเยอะๆได้เลยค่ะเราอยากจะรับฟังความคิดเห็นของทุกคนค่ะเพราะว่าประเทศนี้เป็นของทุกคนแล้วก็ประเทศนี้เราจะทำให้ไม่ตีเด็กอีกต่อไปค่ะ
นะครับ